สวัสดีค่ะทุกคน โย่ วันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งวาด pop it กัน มาวาดกัน มาก็จะแบ่งช่อง คุณค่ะ ฉันจะวาด
วาดขนาดไม่ต้องใหญ่เกินก็ได้ นี่อยากของฉัน แล้วก็มิกซ์ไปเลยค่ะ
เออ
ไม่รู้จะวาดขนาดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่
เสร็จแล้วค่ะทุกคน pop it ของเรานะคะก็จะเป็นหัวใจ ของน้องโฟกัสนะคะ
อย่างบอสเสร็จ
โอ้
กัด เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นงาถูกละ
เห็นไหมเนี่ย อ่ะ นี่นะคะอันนี้ของเราอันนี้ของน้องโฟกัสนะ นี่ มันไม่ต่างกันเลยอ่ะ มา
ใครชอบของคนไหนอย่าลืมโปรดมาด้วยนะคะอย่าลืมโปรดอย่าลืมโปรดเดี๋ยววาดเส้นใหม่ก่อนโอ้โหเส้นเอียงเส้นเอียง
ไม่ต้องละ
เส้นเอียงเส้นเอียง
มา ของโฟกัสคือหนึ่งนะคะ
ทำไมอ่ะ
ของเราคือก็
เบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะพี่โฟกัสเบอร์หนึ่ง
โอ้ยน้องโฟกัส
น้องโฟกัสเบอร์หนึ่ง
กี่ขวบเนี่ย
เจ็ดค่ะ
เก้าค่ะ
เจ็ด
เจ็ด อ่ะ
นี่นะคะใครชอบของคนไหน
เห็นมาเลยค่ะ คอมเมนต์ด้วยนะคะอ่าขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบาย
บายรุย